สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาพอกับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองก็มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่คือเก่าค่ะจังไดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะก่อนที่สิเข้าไปเบิ่งว่าที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะไผเขามาแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะฝากซอยกันกดถูกใจค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณพ่อคุณแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆค่ะที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะเป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดนะคะเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะเป็นแนวทางของเลขคู่มหารวยค่ะได้มาแล้วคุณบอกคุณแม่ที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้ในแนวทางคู่มหารวยก็คือเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งนี้นะคะบอกบนเป็นบนบอกล่างเป็นล่างนะคะได้มาจากนายคุณบอกคุณแม่บอกเลยว่าสถิติการเข้าการเดินเนี่ยดีมากๆนะคะบอกบนมาบนอีหลีบอกล่างมาล่างแถมที่สำคัญฟันเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะบาทที่นี้งวดนี้คุณบอกคุณแม่คะที่เด็ดแห้งคือจังใดบุปกตินะคะเพิ่นจะจับคู่เนาะเออให้เลขวิ่งเม็ดเดียวมาแล้วนะคะจับคู่บนสี่หางคู่ล่างสี่หางแต่ว่างวดนี้นะคะสัญจรเก้ามาวันบอกกลัวบ่ย่านว่าสั่นเออจับคู่บนมาสองหางล่างสองหางฟันสองหางแค้นๆเท่านั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าน่าจับตามองมากๆจังใดนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขแนวทางในคลิปนี้แล้วถ้ารู้สึกว่าเป็นตามาเป็นตาคือฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่เพิ่มความมั่นใจกับเซียนซองน้ำแน่หาได้ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่หามันมาอีหลีสิได้โชคได้หมานไปนำกันเออจะไม่สิตื่นเต้นเฮ็ดหยังดอก <laughs> เนาะมื้อนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะเซียนซองถ่ายคลิปอยู่นะคะเป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะเหลือเวลาอีกแค่หกมื้อเท่านั้นนะคะเพราะว่าเดือนนี้มีแค่ยี่สิบแปดมื้อเนาะอีกหกวันนะคะก็จะถึงวันที่หนึ่งมีนานะคะก็คือเลขรัฐบาลไทยนะคะเพ้อแป๊บๆนะคะสิได้รู้สิได้ลุ้นกันอีกแล้วเนาะเออห่วมสิฮอดมือใจเต้นแรงอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่คะเอาในระหว่างนี้นะคะกะอยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะฝ่าวเขามาเบิงเขามาหาแนวทางเนาะเซียนซองลงคลิปยังไปนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ฝ่าวเขามาติดตามเพื่อที่จะบ่พลาดแม้แต่คลิปเดียวแม้แต่แนวทางเดียวนะคะที่ดีที่เด็ดหามาให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเขียนตัวเลขก่อนอ้อ ลืมบอกนะคะ สำหรับแนวทางของคู่มหารวยนะคะเพิ่นมีสูตรเก่าสูตรหลักคุณพ่อคุณแม่จำได้บ่มันจะเป็นสูตรเต็มของเพิ่นนะคะเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเองนะคะก็คือสูตรหลักสูตรเดิมนะคะมีอยู่เก่าคู่เก่าหางเนาะแต่ก็มีเน้นมาให้ด้วยคุณพ่อคุณแม่อยากได้หรือเปล่าคะถ้าอยากได้นะคะเซียนส่องจะเอามานำเสนอให้หรือว่าจะเอาแค่ชุดของเอ่อที่เพิ่นมีเลขวิ่งของนายไหมาบอกอหย่างคอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าอยากดูอยากได้ก็พิมพ์คำว่าอยากดูก็ได้นะคะเจ้าซองจะได้เข้าใจว่าอ๋อนะคะเพิ่นอยากเห็นอยู่นะคะเพราะว่าเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วแต่ก็บ่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่นะคะก็เลยมาเกินมาถามกันก่อนนะคะถ้าใครสนใจก็พิมพ์อยากดูเนาะหรือว่าสนใจก็ได้นะคะเดี๋ยวเซียนส่องเห็นคอมเมนต์แล้วก็สิฟ้าวออกมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไป ประกอบการตัดสินใจกันอีกแนวทางหนึ่งเนาะมีแนวทางก็ดีกว่าไม่มีเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ สูตรเก่าสูตรลักก็เดินดีอยู่นะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยมาเนี่ย เอ่อหลังจากที่ได้เลขวิ่งจากนายให้มาเนาะมันก็รู้สึกว่ามันเดินดีเข้าดีมากกว่านะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นก็เลยเอาแค่ อ่าสูตรนี้นะคะเอาเลขวิ่งมาจับคู่ให้ มานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะสูตรเก่าสูตรเดิมก็เลยไม่ได้ออกมาออกอากาศนะคะแต่ว่างวดนี้เพิ่นส่งมาให้เซียนส่องเบิ่งนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเห็นคือกันกะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเซียนส่องกับบ่แพงดอกเออมีแนวทางอยู่ในมือบ่นำเสนอจังได๋เป็นหน้าที่ของหนูดิ <laughs> เมื่อนี้นะมาเฮ็ดคลิปเช้าบ่นี่สิบโมงถือว่าเช้ากว่าทุกวันอยู่นะคะมื้อนี้สิไปธุระอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่หมอเอิ้นอีกแล้วนะคะสิไปหาหมอสันที่มื้อแลงหั่นน่ะหมอบ่แม่นหมอโรงพยาบาลนี่หมอลำนะ <laughs> สิไปหาหมอลำอีกแล้วนะคะสิตามไปขับไปเป็นคนขับรถให้บุญนำโชคนะคะก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดคลิปแน่จักหน่อยก็สิอัดคลิปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งหลายแน่นะคะที่แน่ก็ฝากเขามาให้กำลังใจกันแน่เนาะ คู่มหารวยเนาะ อ่าเส้นซองตั้งซื้อว่าหยังเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อยู่ไสล่ะอันเก่าหัน ย่านคุณพ่อคุณแม่สับสนสันดีเพราะว่าหนูก็เริ่มสับสนมันมีหลายแนวทางเนาะเราต้องอ่าตั้งให้มันแบบคือเก่าหั่นนะเนาะอ่าคู่มหารวยนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีคอค่ะ หกแปดค่ะ เบื้องบนก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัววิ่งนะคะจับตามองให้ดีๆนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ลองพิจารณาเลขวิ่งนะคะไปหาที่ดีที่เด็ดจับใส่หรือว่าจะไปวิ่งไปลูดกะลองเบิ่งนะคะค่อนข้างแม่นนะคะบอกบนเป็นบนบอกล่างเป็นล่างค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ บนวิ่งไปที่ เก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขา ฟันบนเก้าเม็ดเดียวนะคะ วันนี้พิเศษนะคะจับคู่มาให้แค่สองหางแค่ๆเท่านั้นนะคะบอกว่าถ้าเก่าสิมานะคะ สิมาที่ เก้าเจ็ดกับเก้าสามวสันอ่า คืออยู่ที่เซียนซองว่ะเออ อู้แต่ว่าเก่าดังแห้งสัญจรนี่เก้าดังมากๆนะคะ บาที่นี้เลขล่างค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะฟันล่างเด่นเม็ดเดียวไปที่เลข สองค่ะ ฟันล่างสองนะคะถ้าสองสิมานี่คือสิมาที่ สองเจ็ดกับสองสามวสัน อ่างวดนี้รู้สึกว่า หน่อยเป็นพิเศษนะคะอาจจะมีความมั่นใจเป็นพิเศษของเพิ่นหรือเปล่านะคะเซียนซองกับบ่แน่ใจนะคะกะดีคือกันนั่นละเออเลขน้อยๆก็ดีคือกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จังสิได้บ่ต้องเสียงบหลายนะคะถ้าเกิดชื่นชอบเนาะกะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ชื่นชอบก็แค่ผ่านไปนะคะแค่นั้นเองนะคะบ่ได้การันตีบ่ได้บอกว่าอัดนักซื้อโลดเดอร์ไปขายหน้ามาซื้อหนูบ่เคยบอกนะคะอันนี้คือมีคนให้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะเซียนสองก็มีหน้าที่นะคะเป็นสื่อกลางนะคะเอามาถ่ายทอดเอามาแบ่งปันนะคะก็เอามานำเสนอนะคะโปรดให้คุณพ่อคุณแม่นะคะมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอย่าทุ่มหลายอย่าเชื่อหลายจนเกินไปเชื่อตัวเองดีที่สุดค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะเอาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ นี่ คู่มหารวยนะคะสำหรับชุดบนค่ะคุณพ่อคุณแม่ฟันวิ่งไปที่เก่านะคะจับคู่มาแค่สองหางก็คือเก่าเจ็ดกับเก่าสาม บาทที่นี้เลขล่างฟันเม็ดเดียวไปที่เลขสองนะคะจับคู่มาสองหางคือกันสองเจ็ดกับสองสามวสัน ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะนี่ มักน้ำเพลินกระจัดคัดกับพานคือเกาหลันเนาะ เออมีแนวทางดีๆก็เอามาแบ่งปันกันสันตัวเออสิเก็บไว้ผู้เดียวจังใด แคปหน้าจอนะคะเอาไว้เบิ่งเอาไว้รุ่นก่อนค่ะ เออเซียนซองมีแนวทางจาก เอฟ ซี นะคะเพิ่นให้เลขล่างมาสี่คู่แหม่คุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือมาแล้วสี่งวดว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่ น่าสนใจอยู่นะคะงามพร้อมนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ มีจับคู่ล่างแค่สี่คู่สี่หางเท่านั้นนะคะถือมาสี่งวดติดแล้วว่าสั่นเพิ่นส่งมาให้เซียนซองเบิงค่ะนะถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจบอกแน่ๆนะคะสิได้ฝ่าวเอามานำเสนอให้เบิ่งนะคะหรือว่าสิให้เซียนซองจอบเบิ่งก่อนกะลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ อ่า ถ้าเกิดมีคนสนใจมีคนอยากได้นะคะก็สิเอามานำเสนอโลดนะคะ แต่เซียนส่องเพิ่งเห็นเป็นงวดแรกนะคะเพิ่นส่งมาให้นะคะ บอกเพิ่นก็บอกหั่นละว่าเพิ่นถือมาสี่งวดแล้วนะคะ เข้ามาสี่งวดแล้วว่าซั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเออย้อนหลังไผก็บอกได้คือว่าหั่นละคือคุณพ่อคุณแม่คิดหั่นละ แต่ถ้าเกิดงวดนี้นะคะสนใจนะคะเอามานำเสนอบอกเออเพื่อให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ในช่องเห็นนำแน่ว่าสั่นเถาะสิได้เก็บสถิติซอยว่าสั่นเอองวดหน้านะคะเขาจะในมีหลักฐานบอกเออว่าเลขเพิ่นเขาอีหลีอิหยังจังไดกะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันก็แล้วกันเนาะอ่าสำหรับก่อนคลิปสิปิดคลิปนี้นะคะกับฝากแน่นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจครีมนะคะพร้อมส่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาครีมหน้าสวยครีมหน้าใสนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเป็น ผิวหนามองคล้ำหนาเหี่ยวหนาแห้งหนาบ่มีความชุ่มชื้นกะลองเอาไปใส่เบิ่งนะคะผู้ใดที่เพิ่นเอาไปใส่เพิ่นก็ว่าดีเห็นผลกันนะคะ ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกนี่ก็เห็นผลแล้วค่ะหน้าขาวใสขึ้นเนาะฝ้ากระดูจางลงนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวบ่ต้องใส่หยังหลายโตนะคะเป็นครีมตัวเดียวเลยใช้เยอะเห็นผลไวใช้น้อยเห็นผลเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะคะใครอยากได้ไวๆก็คือโบกเข้าไปหนาๆนะคะตื่นขึ้นมาหน้าอิ่มฟูมีน้ำมีนวลเออนะคะเป่งปังสันตัวว่ามันสาวแหลกแย้มว่าสั่นบู๊คือโพดโพดแท้ลองเบิงนะคะแมนอีหลีคุณพ่อคุณแม่เพิ่นรีวิวมาให้เซียนส่องฟังเองนะคะใครสนใจกับเบอร์นี่ละเออเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรพร้อมนะคะติดต่อมาสอบถามเซียนส่องก่อนก็ได้ค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังไดเข้าไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ